สวัสดีครับทุกคนครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2009 CH อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่ก็จะมาแจกไฟล์ขยายดาเมจนะครับพร้อม APK ด้วยนะครับแล้วพี่จะไม่ได้สอนติดตั้ง APK นะพี่รู้ว่าน้องๆทุกคนจะติดตั้ง APK ไปแล้วนะครับถ้าติดตั้ง APK เสร็จปุ๊บเลยนะครับให้ทุกคนเข้าไปในตัวเกมไปโหลด OBB ให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าจะลงตามพี่หมดทุกอย่างเลยนะครับผมติดตั้งเสร็จ ติดตั้ง APK เสร็จแล้วก็ให้เข้าเกมไปโหลด OBB ก่อนนะครับค่อยมาลงไฟล์นะครับ ให้ทุกคนนะครับกดเข้าไปที่ ZA นะครับสำหรับใครที่ลงโหลด APK แล้วแล้วก็กดไปโหลด OBB เรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้กดเข้าแอป ZA ได้เลยนะครับ กดแล้วนะครับให้ทุกคน แตะคำว่าให้ดาวน์โหลดนะครับผมดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บทุกคนจะเห็นแฟ้มนี้ที่พี่แจกให้นะครับไปดาวน์โหลดมาได้เลยอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผม ให้จิ้มเข้าไปหนึ่งครั้งครับผมแล้วก็กด Extract here คือแตกไฟล์ออกมานั่นเองนะครับผม แตกไฟล์ออกมาเลย นะครับแล้วก็รอสักครู่ครับเดี๋ยวให้แตกไฟล์เสร็จก่อนนะครับ ให้น้องๆทุกคนนะครับทำตามพี่หมดทุกอย่างเลยนะครับก็จะทำได้แล้วก็จะลงติดแน่นอนนะครับผม รอให้แตกไฟล์เสร็จก่อนนะครับถ้าแตกไฟล์เสร็จแล้วทุกคนจะได้แฟ้มนี้มานะครับผม แฟ้มตัวนี้มานะครับผมให้ทุกคน จิ้มเข้าไปหนึ่งครั้งครับผม และให้ทุกคนมันจะมีทั้ง 64 บิตแล้วก็ 32 บิตให้ทุกคนเลือกเอานะครับว่าจะใช้ APK ตัวไหนนะครับให้ทุกคนติดตั้งเลยติดตั้ง APK เสร็จปุ๊บให้ทุกคนไปโหลด OBB ก่อนนะครับถ้าโหลด OBB แล้วนะครับให้ทุกคนออกมาแตะตัวนี้นะครับแตะตัวข้างบน อันนี้จะเป็น OBB นะครับหรือว่าแพดนั่นเองนะครับผม จิ้มเข้าไปหนึ่งครั้งครับผมเราจะเห็นแพดนะครับ ไม่ต้องไปลบใครที่มี APK พี่อยู่แล้วก็ไม่ต้องไปลบ OBB ออกนะครับไปลบแค่คำว่าแพดนี้ออกเฉยๆ นะครับแล้วก็ให้น้องๆทุกคน Copy ไปเลยนะครับ จิ้ม Copy ไปเลยนะครับ Copy เสร็จปุ๊บนะครับให้ทุกคนกดไปที่ Android เลยนะครับหา Android เลย นะครับ Copy แล้ว Android นะครับแล้วก็ OBB ครับผม OBB แล้วก็ไปที่แฟ้ม Free Fire เลยนะครับผมคือแฟ้ม Free Fire ตัวนี้ นะครับจิ้มเข้าไปเลยปุ๊บแล้วให้ทุกคนกดวางได้เลยนะครับเห็นไหมของพี่มี OBB อยู่แล้วนะครับพี่แค่ลงแค่แพทเฉยๆ นะครับให้ทุกคนจิ้ม วางได้เลยนะครับ อันนี้ทำตามพี่ลงติดแน่นอนท่านทุกคนนะ สำหรับใครที่ลงเป็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็มาทำเพื่อ คนที่ลงไม่เป็นนั่นเองนะครับผมนะก็ถ้าเราลงเสร็จปุ๊บให้ทุกคนกดเข้าเกมเลยนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะเข้าเกม ไปให้ดูด้วยว่ามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพี่ขอตัดตอนเข้าเกมเลยนะครับผม ทุกคนครับมาครับเราก็อยู่ในหน้าตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะเข้าไปลองในโซนฟรีสไตล์ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนั่นเองนะครับผม ก็ ให้น้องๆทุกคนนะครับลงตามพี่รับรองติดแน่นอนนะครับถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมเพราะว่าถ้าพี่มีเวลาพี่ก็ตอบให้นะให้น้องๆทุกคนเข้าใจพี่ด้วยบางครั้งพี่ก็ มีงานยุ่งนะครับงานเยอะมากนะครับบางครั้งก็ไล่ตอบคอมเมนต์ไม่ทันก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับมาทุกคน มันเป็นไฟขยายดาเมจตัวฟ้านะครับเดี๋ยวพี่ก็จะ ทำให้ดูก่อนนั่นเองนะครับนี่ครับขยายดาเมจตัวฟ้านะครับที่ทุกคนขอมาพี่ก็จัดให้ นะครับผม เห็นไหมฮะก็นี้แหละฮะ ขยายดาเมจนะทุกคนนะให้ทุกคนไปลงตามพี่แล้วก็เอาไปเล่นได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับไฟล์ใหญ่นะครับไม่ติดดำ แน่นอนนะครับแต่ไฟล์นี้พี่ก็ไม่แน่ใจว่าจะโดนแบนหรือเปล่าแต่ว่าถ้าใครเล่นแบบเนียนๆก็น่าจะไม่โดนแบนง่ายนะครับผมหรือไม่โดนแบนเลยนะครับผม ให้น้องๆทุกคนมีเทคนิคอะไรดีๆก็ นำไปใช้เลยนั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่ก็จะมา สอน เพียงแค่นี้นะครับมาแจกขยายดาเมจตัวฟ้าเห็นน้องๆทุกคนขอมาเยอะมากพี่เลยจัดให้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่ก็จะขอไว้เพียงแค่นี้นั่นเองนะครับพบใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ